มาอยู่มาพบกับพวกเราเนี่ย พี่ๆม.6 ที่ยืนอยู่นี่เป็นส่วนหนึ่งของเพื่อนที่อยู่ข้างในอีกนะเป็นส่วนหนึ่ง เป็นพี่ที่เก่งกิจกรรม ทำกิจกรรมในทุกเรื่อง เป็นผู้ที่มีจิตอาสา เป็นผู้ที่ช่วยเหลืองานส่วนรวมอย่างดียิ่ง วันหยุด วันเสาร์อาทิตย์ แม้แต่ปิดภาคเรียน ขอให้ทราบข่าวพี่เขาก็จะมาช่วยกิจกรรม สิ่งหนึ่งอยากจะบอกเพื่อเราย้อนกลับไปคิดก็คือ กิจกรรมกับการเรียนนั้นเป็นของคู่กัน งานสังคมงานจิตอาสาเป็นของคู่กัน แต่พี่ๆที่อยู่ข้างหน้านี่คือกลุ่มตัวอย่างกลุ่มหนึ่งที่จะให้พวกเราพิสูจน์ร่วมกันว่า เราไม่ได้มุ่งแต่เรียนอย่างเดียว กิจกรรมหรือเรียกว่าทักษะมนุษย์ หรือสิ่งเหล่านี้จะติดตัว จะทำให้เราอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขปรบมือขอบคุณยินดีกับพี่ๆครับอยู่ด้านหน้า